ต่อด้วยการออดิชั่นในช่วงที่สองกับสาวน้อยจากเมืองเหนือ เธอมาพร้อมกับความน่ารัก น่าหลงไหล แถมเสียงร้องของเธอก็ใสไม่แพ้กันค่ะ
สวัสดีเจ้า น้องจื่อเด็กหญิงนนท์ณัชชา ธัญธนานนท์ จื่อเล่นจื่อน้องตุล อายุสิบขวบ มาจากจังหวัดเจียงใหม่เจ้า
อ๋อพูดเจ้าได้เพราะมาก <laughs> น้องตุลเคยมาไมค์ทองคำไหมลูก
เคยมาแล้วค่ะ
ครั้งที่
ไมค์ทองคำเด็กซีซั่นหนึ่งค่ะ
หนูไม่รู้ว่ามีแฟน เห็นมาดแม่สุดเทียมเนียบนิ่ง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดยิ่งคอยห่วง
ตอนนั้นกรรมการก็บอกว่าหนูอะค่ะร้องเพลงโอเคแล้ว แต่ว่าแก้วเสียงของหนูยังเป็นเด็กอยู่อะค่ะ หนูก็ไปฝึกเพิ่มเติมค่ะ เวลาหนูไปประกวดที่ไหนแล้วคณะกรรมการติชมอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขค่ะ หลังจากออกทีวีแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะขึ้นค่ะ เขาทักว่าอันนี้ใช่น้องตุลที่ออกรายการไมค์ทองคำเด็กหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คนที่มาขอหนูถ่ายรูปเยอะๆค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูกลับมาค่ะ
ชอบร้องเพลงเหรอลูก
ชอบร้องเพลงค่ะ
ตอบตัวเองได้ไหมว่าทำไมชอบร้องเพลงลูก
ที่หนูชอบร้องเพลงเพราะว่าตอนแรกๆอะค่ะหนูฟ้อนอยู่ที่เวทีของอาจารย์ของหนูอะค่ะ เป็นชมรมรักศิลปวัฒนธรรมเชียงใหม่ค่ะ และหนูก็เห็นพี่ๆเขาร้องเพลงอะค่ะ และหนูก็เลยอยากร้องบ้างค่ะ หนูก็เลยฝึก และหนูก็เลยชอบเพลงลูกทุ่งเลยค่ะ ก็หนูฝึกเองบ้าง แล้วก็แม่ช่วยฝึกบ้างค่ะ ก็แม่จะให้หนูไปฟังเพลงค่ะ แล้วก็จำเนื้อเพลง แล้วแม่ก็จะมาสอนลูกเอื้อนลูกคออย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอกำลังใจจากพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องตุลด้วยนะคะ
อยู่เมืองใหญ่หัวใจเออมันเหงา ที่บ้านเราไม่รู้จะเหงาอะ หรือไม่ จากมาตั้งนานดิ้นรนอยู่ในเมืองไกล ขายแรงเพื่อแลกรายได้ เหนื่อยกายเรื่องธรรมดา อด หรืออิ่มก็ยิ้มสดใส สู้ไหว แม้ฝันจะไกล สุดตา ขอบใจแสงจันทร์เพื่อนกันยามเราอ่อนล้า ทางฝันต้องเดินฟันฝ่า อนาคตยังต้องคอยฝากพ่อด้วยให้ช่วยดูแล บอกแม่เหนื่อยนักก็พักอาสักหน่อย รออีกไม่นานความฝันคงไม่เลือนลอยแข็งใจสู้ไปอีกหน่อยจะเอารอยยิ้มซับน้ำตา กราบขอพรก่อนนอนเนอคืนนี้ ถ้าโชคดี ลูกจะกลับเออไปหา นอนกอดบทกลอนคำสอนที่แม่ให้มาสุดฝืนกล้ำกลืนน้ำตาแม่จ๋า ลูกคิดถึง แม่
ตื่นเต้นด้วยเหรอลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
เออนิดหน่อยเนาะอ่ะฟังความเห็นจากคนแต่งนะลูกนะเชิญลุงโน้ตครับ
ครับขอบคุณครับ ตุลลุงโน้ตชอบความพยายามของหนู คือลูกเอื้อนไอ้ไอ้ลูกเออเนี่ยอยู่เมืองใหญ่หัวใจเออ มันเหงาไอ้ลูกเนี่ย เกือบได้มันจะมีเพี้ยนบ้างบางลูกอย่างลูกลงอ่ะลูกคิดถึง แม่ มันต้องลงลูกนี้นิดเดียวเท่านั้นเองฝึกเยอะๆลูกแล้วฟังเยอะๆนะลูกนะวันนี้ทำดีแล้วลูก
ค่ะ
น้องตูน ดูเป็นเด็กมีความตั้งใจสูงมากนะลูกนะ แล้วก็คนแบบนี้ทำอะไรก็จะสำเร็จแล้วเหมือนมุ่งมั่นมาก พยายามมาก ตั้งใจจะทำอะไรก็จะทำย้ำย้ำทำอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะสำเร็จก็เป็นเรื่องที่ดีนะลูกนะ อย่าง เรื่องของการร้องเพลง เป็นคนร้องเพลงเก่งลูก แต่สิ่งที่พระสุอยากอยากเสริมก็คือ ตอนนี้หนูยังขาดความเป็นธรรมชาตินะลูก อยากให้ทุกอย่างมาจากฟิลจากความรู้สึกจริงๆที่ไม่ต้องเตรียมและไม่จงใจมาก นะ อยากให้แค่ความเป็นธรรมชาติจริงๆ เพราะอย่างอื่นหนูเก่งแล้วลูกนะคะ ลองดูนะ จ้ะ
ความจริงครูอยากขอบคุณชมรม รักศิลปะวัฒนธรรมเชียงใหม่ใช่ไหมลูก เพราะว่าหนูน่าจะได้รับประโยชน์จากการเข้าไปอยู่ในชมรมเยอะพอสมควร อย่างแรกก็คือ ความเชื่อมั่น และก็ประสบการณ์ในการร้องเพลง รวมไปถึงการยืนอยู่ต่อหน้าเขาเรียกว่าต่อหน้าชุมชนต่อหน้าสาธารณชน ตรงนี้น้องตุลได้มาเต็มๆเลยลูก แต่พอเรามีอย่างนี้ปุ๊บสิ่งที่ต้องคำนึงก็คืออะไรคือความพอดี ก็เป็นเรื่องที่น้องตุลต้องคิดเองนะลูก อย่างพระสุก็บอกว่าให้มีความเป็นธรรมชาติจะได้ดู คนฟังจะได้ไม่เกรงหรือว่าไม่เขินแทนเรา อะไรอย่างเงี้ย ก็กลับไปทบทวนนะลูก ส่วนการร้องเพลงนั้นทำได้ดีเป็นส่วนใหญ่ลูกพื้นฐานนี่ถือว่าถูกต้องหมด แต่อันที่เป็นการบ้านหนักโดยเฉพาะกับร้องเพลงนี้อย่างที่ลุงโน้ตบอก ก็คือลูกเอื้อนนะลูก แต่ก็อย่าตกใจเพราะว่าวัยขนาดนี้ กับการสู้กับลูกเอื้อนยากๆเนี่ยมันก็ทำได้ยากจริงๆ แต่เราต้องสู้ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผ่านครับ
ผ่านจ้า
ผ่านโลก
เชิญครับ
ครับผมสามผ่านด้วยกลับมาครั้งนี้เป็นไงลูกได้คำแนะนำจากคณะกรรมการด้วย ดีนะไปปรับปรุงนะลูกนะอ้าวน้องคนนี้เขามีเพลงด้วยนะมีเพลงของตัวเองด้วย
โอ้
ครับผมชื่อเพลงอะไรลูก
ชื่อเพลงเด็กดอยเดียวดายค่ะ
เด็กดอยเดียวดาย
ก็ หนูก็ร้องเพลงอยู่ที่เวทีที่หนูบอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอาจารย์เขามาเห็นนะคะว่าหนูเป็นคนที่น่ารักสดใสอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เลยแต่งเพลงให้หนูร้องค่ะ ความหมายมันเกี่ยวกับแบบว่าเด็กที่อยู่บนดอยอะค่ะ ที่เขาไม่ได้รับโอกาสอะค่ะเหมือนเราค่ะ ตอนนี้ก็หาฟังได้ที่ YouTube ค่ะ พิมพ์เข้าไปว่าเด็กดอยเดียวดายก็เจอเลยค่ะ
พวกเด็กๆและที่อยู่บนดอยนั้นยังรอคอยคนมาอุ้มชูอยู่บนดอยมันหนาวน่าดูจะบอกให้รู้มันเย็นจับใจ บ้านบนดอยไม่มีแสงสีมีข้าวสาลีกะหล่ำปลีหัวใหญ่อยู่บนดอยหนทางแสนไกลไม่มีใครใครอยากมาอยู่ดอย หนู ยังอยู่บนดอย ยังเฝ้าคอยรอคอยความหวังอยากให้เสียงเพลงเพลงนี้นั้นดังแม้ใครได้ฟังเห็นใจเด็กดอยพวกเด็กเด็กดอยตาดำ ดำขอลมหอบคำไปบอกให้หน่อยผู้ใหญ่ใจดีสงสารเด็กดอยอย่าทิ้งให้คอยเด็กดอยเดียวดาย
โอ้โห
เรื่องการร้องเพลงเนี่ยสอบผ่านฉลุย ลองเอาคำแนะนำของกรรมการไปปรับใช้ ว่าที่ศิลปินสำหรับหนูอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ
ชื่อจริงว่าอะไรนะลูก
ชื่อเด็กหญิงปัญจรัตน์แต้พานิชค่ะ
นามสกุลแต้พานิช
ค่ะ
คุ้นๆ เหมือน เหมือนพี่โน้ต
โน้ตอุดมค่ะ
เออเป็นอะไรกันลูก
เป็นอะไรกันลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็อยากจะถามเขาว่าเขาเป็นอะไรกับหนูหรือเปล่า เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตาบัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
น่าน่าน่า